โอเคทุกคนก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ <laughs> วันนี้อยู่ผมภูอีซีวีอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับเกม Star Wars Jedi Fallen Order กันอีกเช่นเคยนะครับ ดาวต่อไปที่เราจะต้องไปนะครับ จุดหมายต่อไปก็คือ
Yeah, now you're thinking, let's get out of here.
ดาว คาชินั่นเองนะครับ ไปต่อครับดาวคาชิ เราได้รับเบาะแสมาจากมารีนะครับ ที่ไม่ใช่มารีสวยมาก
Anyone else
นั่นเองนะครับ
noise earlier?
I didn't hear anything. But my meditation helps me focus out many distractions.
I don't know. It's not a normal sound the Mantis makes. Sounded like it came from inside, too.
Like a stowaway? <laughs> They'd have to be pretty small, Greez. This ship isn't that big.
Maybe. It could be. I have been missing some food lately. Weird smells. Oh, do droids smell?
Not that I'm aware of, and they definitely don't eat.
All right, I'll do more investigating. If I find something, I'll let you know.
Can't wait.
We're about to drop out of hyperspace.
โอเค
Sit down.
นั่งที่เราจะ landing แล้ว ไปที่ดาวคาชิ แหลกอีกแล้วนะครับ เป็นไรไม่รู้นะ ชอบกระตุกกระตุกปะโถ แล้วก็อย่างหนึ่งครับ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนเล่นเกมแล้วคือมันแบบรู้สึกอันนี้ไง แล้วก็เลยแบบอาจจะคำหยาบเยอะเยอะหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ มา ดาวคาชินะครับ เราต้องไปต่อกันในดาวนี้ <coughs> ดาวนี้เราตกหล่นเป็นหลายจุดมากนะครับ เพราะว่าเราไม่มีฟอร์สดึงนั่นเองนะครับ มา เฮ้ย มันมาถึงก็มีเลยนะครับ
Normally, I wouldn't waste my time with the likes of insurgents. But I'm looking for a Jedi Padawan. And I know he's been here. And for that,
Choyyssyk and Mari drew a map to your rendezvous point with Tarfful.
โอเค เราต้องดูที่โฮโลแบบ เราเหมือนต้องไปตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเลย ไกลอยู่นะ โอเค เราต้องไปครับ
Glad you're here, BD.
ไป ตรงนี้เราไปได้ไหม นี่ เปิดประตู อ๋อ เป็นลิฟต์ ว่ามันไม่ใช่ เราต้องลงไปข้างล่างก่อน แล้วเหมือนเราจะมาผิดที่นะครับ เพราะจุดต่อไปที่เราจะต้องไป เราจะต้องไปตรงนู้น แต่ว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ บั๊กเหรอวะ เราต้องมาตรงนี้ แล้วก็ปิดระบบไฟ ปิดระบบ โอเค อ่ะ ตรงนี้ ตอนนี้เรามีอันนี้ละ เราสามารถไปกลับได้ละ มา
An abandoned patrol station.
เอามี2อันแล้วเหรอ
Dangerous area, BD.
เพิ่งรู้นะ กลับไป ไม่ดิ เดี๋ยว เราจะต้อง มาตรงนี้ หลังจากที่ part ที่แล้วเราได้ force ในการดึงมาใช่ไหม เราก็มาดาวนี้ ต่อ
BD, I need an overcharge here.
ปึ๊บ โอเค ไปเลย ฟัน ชึบ มา ตรงนี้ ไป โอ้ไม่ต้องหรอก ลืมไปว่าอันนี้มันเป็นอันนี้อยู่แล้ว เดี๋ยว เฮ้ยมีแมลงว่ะ ฟันอะ ฟันอะ ฟันก็ได้อะ ปึ๊บ ชึบ โอเค มีฟอสดึงแล้วคือสบายขึ้นเยอะเลย อะไรอะไรก็สบายไปหมด เราพลาดไปหลายจุดมากนะ ดาวเนี้ย ดาวคาชิ มีหลายจุดที่เราจะต้องใช้พวกฟอสดึงนะครับ หลายจุดมากที่เราพลาดไป ใน part ก่อนๆ เฮ้ย เดินไปดิ อะไร โอเค เราเนี่ย มี skill นึงที่ผมอยากได้มาก มันเป็น skill ที่เราจะต้องใช้ เนี่ย เป็น เราสามารถปา lightsaber ได้เว้ย ทุกคนดู ทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพเนี่ย แต่มันต้องใช้3 skill point นะครับ แล้วก็มีแบบอัปเกรดด้วยเนี่ย สามารถอัปเกรดได้ แต่ว่าเราต้องอัพอันนี้ก่อน ถึงเราจะได้นะ อันนี้คือกด LB ค้าง แล้วก็กด Y นะครับ คือกดใช้ force ดึงนั่นแหละนะครับ แล้วก็กดใช้ แล้วก็กด Y นี่ก็ กดค้าง มันกับเป็นการอัพ skill อันนี้ใช้2 skill เอ้ย อันนี้ใช้3 skill อันนี้ใช้3 เอ้ย อันนี้ใช้2 skill ผมจะเอา skill อันนี้มาให้ได้ อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับ มา โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่ เฮ้ย เอ้ย คิดเหรอว่ากูจะโดนระเบิดมึง โอ้ย เฮ้ย มึงจะใช้แผนนี้กับกูไม่ได้ละ แผนเนี้ยกูโดนบ่อยแล้ว ยิงมา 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 ไป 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 โดนกูละ เฮ้ย ยิงดิ เฮ้ย กูกระโดดไปเลย ฟันแม่งเลย เรียบร้อย กู นี่ มา นี่ แครี่ไง เข้ามา ไม่เข้ามา กูใช้ฟอส โอ้ย ทำอะไรหนู ฮะ มึงก็ด้วย ฮะ ฟันแม่งเลย ไอ้นี่ มา ไม้ขนไก่ โอ้ย ลืมไป สีเราต้องหลบ มา โอ้ย เฮ้ย ฮึบ เออ เรียบร้อย ไป เลาะนี้ต่อ คลิปนี้สักกี่นาทีเนาะ part เนี้ย ไปต่อสิ เออ <laughs> เพิ่ม มีหุ่นยนต์เวนนี่อีกแล้วเหรอ โอ้โห มา mini boss ว่ะ อุ้ย เดี๋ยว ไม่มีปืนไฟด้วย เดี๋ยว อุ้ย บินได้ โบบาเฟต โบบาเฟตชัดๆเลย ไม่ใช่ โอ้ย อุ้ย แม่งมีระเบิดด้วย เดี๋ยวว่าไม่ใช่แล้ว ฟันนี่ก่อน หลบ หลบ ไปซะ ตายไปซะ ผมขอฆ่าหุ่นยนต์ก่อน ยนต์ข้าง หุ่นยนต์มัน มันกากอยู่ไอเนี้ย เรียกวิกเตอร์ รีวิกเตอร์ มึง อะไร ไอโบบาเฟต บินดีนะมึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เห็น ไม่เห็น ได้ มึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ลงมา ลงมา ลงมาเหรอ ฮะ สแกนดิ
This stuff.
ใครวะ นักล่าค่าหัว ขอโทษ skill point up โอเค <laughs> เอา มีห้องเรามาแล้ว อันนี้อะไร อันนี้กล่องปะ เออ กล่องจริงด้วย ผมเก็บไปแล้ว ไป ต่อ ไปตรงนู้น ที่ทุกคน เพราะว่าที่ทุกคนไม่เห็นผมเล่นดาวนี้ เพราะว่าไฟล์ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ผมเคยเล่นแล้ว ขอโทษเยอะ ผมช่วงนี้จำสับสน เฮ้ย แล้วอะไรอ่ะ เดินไปไม่ได้อ่ะ save ก่อนแล้วกัน เราจะยังไม่ up skill อะไรครับ ผมจะ จนกว่าจะได้3 skill อ่ะ จนกว่าจะได้ skill point 3 skill point แล้วผมค่อย เราจะเป็นผู้ชมที่ดีนะครับ ดูพวกมันสู้กัน เฮ้ย ใครมันยิงมาวะ เดี๋ยว Stormtrooper เนี่ยมันต้องโดนผม เรียบร้อย ตาย ผมจะเป็นผู้ชมที่ดีนะครับ ไป ลงไปบวกแม่งเลย โอ้ยโอ้ย เออ เรียบร้อย โอ้ย ไอ้นี่ โอ้ยไอ้มุมแมงมุมนี่มันน่ารำคาญโอ้ย อะไรฮะเผาอยู่ได้มึงนี่ หืม ไปโยนระเบิดใส่กูจังเลยไอ้พวกนี้ ยังไม่ได้สแกนอีก Stormtrooper Commander เอาสแกนไปแล้วไม่ใช่เหรอ เออช่างมัน เราต้องเดินไปไหนวะ อุ้ย ตกใจหมดปะโถ มาบวกกับกูหน่อยละ อุ้ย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 เรื่องไปเราต้องหลบด้านข้างปะโถ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวปะโถเล่นอย่างงี้ มึงมาดิมึงมาดิ โอ้ยหลบหลบหลบปะโถ มามึงมาบวกกับกูตัว ฮะ นี่ไม่ได้แดกกูหรอก ฮะ ฮะ โห แรงด้วยนะไอเวนเนี่ย The Battle of Kashi
Something interesting?
สเกลนักหนาวเนี่ย
I hear you, BD. Let me see.
ไม่ขยับด้วย วี ตกใจ โอ้ ก่อนที่จะเปิดไปแล้ว นี่หว่า ผมนึกว่ามันผมยังไม่ได้เปิดเอ้าแม่งหายไปแล้วด้วย ไปเราไปต่อ รอสัก โหแม่งแรงเหมือนกันนะเนี่ย ไอแมงมุมเนี่ย อ๋อมันออกมาตรงนี้ แต่ไม่ต้องอ้อมนะครับ งั้นเราก็ไปเลยได้ไหมเราไปเลย เออ เราไม่มีอะไรละ เมื่อกี้เราแค่ไปบวกกับบอสเฉย ฮึบโอเค แล้วก็ไต่ไป อุ๊ยอะไรลูกพี่ ฮะ ไปมึงตายแล้ว มา มึงจะไง จะไง มึงอะไรมึงจะหนีไปไหนฮะฮะฮะ เราจะไม่มีแล้วละ ฮึบ โอเค แล้วก็ เราต้องมาทางนี้ ทางนี้อ่ะ ช่างมันก่อนละ อุ๊ย เราขึ้นมาข้างบนปุ๊บ ไปแล้วเราก็ต้องไปตรงนี้ต่อ
Cal, do you read me? Sierra gave me your comm frequency.
Mari, are you okay?
I'm safe, unlike too many of the others. Did Mariana give you our rendezvous coordinates?
She did. I'm on my way.
Good. We're just reaching them now, but we can't stay long. The Empire's looking for us.
I'll be there as soon as I can.
ไป ฮึบ โอเค น่าจะต้องลงไปข้างล่าง
Stay close, BD. Those things are
โอเค ดึงมา ไม่ใช่กูจะเอานี้ อะไรอะ อ่ะ ค่าง่ายจังวะ สแกนมา
Always finding stuff.
คืออะไร ดูสิ ไมเคิล ไอ้ไม่ใช่ ไมเคิลเลย ไมเคิล อะไรสักอย่าง ไมเคิล อ่ะ เซฟ ไป ต่อนับต่อเลย ฮึบ ดึงมา ฮึบ มีตีนเพียบ อ้าว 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 ไอ้นี่ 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 มา อุ้ย แม่งมีการซุ่มดัก มีการซุ่มดัก เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ฮะ มัน เอ้ย ฮะ
I could use a stim.
มา ผมจะพยายามใช้แบบไม่เปลืองนะครับ สำหรับไอ้ยาเวนนี่ มึงไม่ได้แดกหรอก ใครอะ อุ้ย ไม่มีการยิงอย่างนี้ด้วยเหรอ ชาร์จยิง ไม่ได้แดกหรอก เฮ้ย ผมรู้ละ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย มา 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 ผมความจริงผมมีแผนที่แบบยังไงอะจะดึงมันตกเนี่ย จะดึงมันตกเหวแต่ดึงไม่ได้ปะเถอะ
Yeah? Let me
พุททูเพอร์ คอมมานเดอร์ กล่าวคนที่คิดว่ะ ผมว่าจะกากไว้ไหมคนไกลนั่นอีก แค่มันชาร์จยิง แล้วมันชาร์จยิงแรงแค่นั้นเอง
Mari, are you there? I'm almost to the Shadowlands, at the wreck of a walker.
Saw managed to take one out in the escape.
Is he with you?
No, not anymore.
เฮ้ย
We can talk about it when you get here.
สแกน ยานเหรอ AT AT ฮะ อะไร โอเค เฮ้ย เดี๋ยว คิดแผนอะไรออก รอมันฆ่าไอเวนั่นตายก่อน แล้วผมค่อยไป เราจะเป็นผู้ชมที่ดีนะครับ โว้ยนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเค ไปแล้ว เจ๊กูมันเจ๊ได้เว้ย ลองมันยิงลองมันยิง ฮุบนี่เรียบร้อยตัวสะท้อนกลับไปดิ อะไร เฮ้ยแมงมุม กูว่าแล้วทำไมมันแม่งมีใจแมงมุมแถวนี้ มึงไปซะไปไกลๆส้นตีนกู ฮะไอ้นี่ เล่นไม่ซื่อกูว่าอยู่แม่งไอ้ใจแมงมุมมาเลย
Let's check it out.
กูว่าอยู่แม่งทำไมมีใยแมงมุม มึงนี่เองวูกี้โฮมนะบ้านของวูกี้ ไม่มีเลยโอเคไม่มีเลยแค่ทางไปไอ้แมงมุมเวนี่ทำกูตกใจเดี๋ยวนะเดี๋ยว กูตกใจมึง ไปซะ ไปซะโอ้แม่งผลักก็ไม่ได้ผลักศพตกแม่งก็ไม่ได้เวนนะ ทางไป ไม่มีเลยเหรอ ทางไปอยู่ไหนวะ เอ้า ไม่มีทางไปอ่ะ เอ้ยอย่าบอกนะว่าโดดลงน้ำ โดดแม่งเลย กูว่าแล้วแม่ง <laughs> ไม่มีทางให้แม่งง่ายขนาดนั้นหรอก ต้องไปไหนต่อวะ เออวันนี้ผมไม่รู้จริงนะ ไปไหนต่อวะเนี่ย ไหนวะ อ๋อมันมีสลิง เราขึ้นสลิงไปได้ไหม เออ แม่งมีสลิงปะโถ เพิ่งมาเห็นปะโถ หาตั้งนาน ลงน้ำ เฮ้ยมีกล่อง กล่องใช่ไหมล่ะ โอเคมาเฮ้ยค้าง โอ้ยปะโถนึกว่าจะหลุดซะแล้วปะโถตกใจหมด
BD, what's this?
แหลก แหลกโคตรเลย
What is it, BD?
เดี๋ยวอาจจะต้องปรับเป็นอันนี้ละโลละปะโถ เสียหลุดโคตรเลย ถ้าหลุดนี่คือจบเลยนะ ที่เล่นมาเนี่ย จบเลยนะ เดี๋ยวขอเซฟก่อนเพื่อความปลอดภัยเผื่อเกมหลุด ไกลละไกลละ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมเล่นมากี่นาทีแล้วนะ เดี๋ยวผมก็อีกสักแป๊บนึงผมก็จะตัดจบแล้ว เอ้ย เดี๋ยวขอตัดจบไว้แต่เพียงแค่นี้เลยว่ะ 3 2 1 ตัด